สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ CK Car ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ Nissan Navara กับ 6 ปีที่ไม่เคย Minor Change เลย Nissan Navara หรือ Nissan NP300 Navara เปิดตัวครั้งแรกในโลกในประเทศไทย เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2014 ตั้งแต่วันที่ Nissan Navara เปิดตัวจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีการปรับปรุงหน้าตาหรือปรับโฉมแม้แต่ครั้งเดียว มีแต่การปรับอุปกรณ์ในปี 2016 และ 2018 ที่เป็นหลักใหญ่ใจความพอให้สังเกตได้ ตามรายทางก็แอบปรับสเปคเล็กๆน้อยๆมาโดยตลอด จนตอนนี้ก็ปี 2020 แล้ว นับตั้งแต่เปิดตัวก็เป็นระยะเวลานานถึง 6 ปี ที่ไม่มีการขยับเลยจากกระบะรุ่นนี้ ล่าสุด 28 พฤษภาคม 2020 นิสสันมอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น ก็ประกาศแผนจะเปิดตัวรุ่นใหม่ Nissan Next From A ถึง Z ออกมา ทำให้เหล่าแฟนๆนิสสันได้ชื่นใจว่า นิสสันยังคงเดินหน้าการทำตลาดอย่างเต็มที่และเต็มกำลัง หลังจากก่อนหน้านี้ค่อนข้างระสับระส่ายกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กร Nissan Navara Minor Change ที่ออกมาในวิดีโอทีเซอร์ Nissan Next From A ถึง Z นะทำให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงงานดีไซน์ครั้งใหญ่ แนวทางการออกแบบอ้างอิงจากกระบะพันยักษ์รุ่นพี่นิสสันไททันมาเต็มๆ ไฟหน้าขนาดใหญ่ รูปทรงสี่เหลี่ยม แบ่งส่วนของ LED Daytime Running Light เป็นแบบ 2 ชั้น ขนาบอยู่ด้านข้างกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ขยายใหญ่กว่าเดิมมาก การเปลี่ยนแปลงงานดีไซน์ครั้งนี้ทำให้นาวาร่าปรับแนวทางการออกแบบที่ดูบึกบึน แข็งแกร่งกว่าเดิม อย่างเห็นได้ชัด เน้นแนวทางลุยมากกว่าจะออกไปทางสปอร์ต และฉีกแนวทางการดีไซน์ออกจาก SUV PPV อย่างนิสสันเทอร่าชัดเจนยิ่งขึ้น ที่เปลี่ยนเป็นแนวทางสปอร์ตกว่าเดิม ส่วนงานดีไซน์อื่นๆ ยังไม่มีรายละเอียดออกมาแต่อย่างใด แต่คาดว่าต้องปรับทั้งภายในห้องโดยสารใหม่อย่างแน่นอน เพราะดีไซน์ห้องโดยสารปัจจุบันนั้นจาก 6 ปีที่แล้ว ดูตามคู่แข่งอยู่หลายช่วงตัว นอกเหนือจากงานออกแบบแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับกระบะนาวาร่าคือขุมพลังใหม่ จากเดิมใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรเทอร์โบ YD25 DDTI ต้องเปลี่ยนไปเป็นดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ YS23 DDTT เหมือนในนิสสันเทอร่าเสียที หลังจากบางตลาดได้ใช้เครื่องยนต์นี้ไปกันบ้างแล้ว รายละเอียดเครื่องยนต์นะครับ ดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ รหัส YS23 DDTT ขนาด 2.3 ลิตร 2,298 ซีซี Double Overhead Camshaft Twin Turbo Intercooler เทอร์โบคู่ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชักอยู่ที่ 85 มิลลิเมตร คูณ 101.3 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 15.4 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อน 4 ล้อ นอกจากนี้ Nissan Navara Minor Change อาจจะติดตั้งระบบความปลอดภัยมาเต็มพิกัดในรุ่นท็อป ตามแบบฉบับ Nissan Intelligent Mobility เราต้องดูกันว่า Nissan Minor Change เวอร์ชันไทย จะได้ระบบอะไรติดตั้งมากันบ้างนะครับ ระบบความปลอดภัยของ Nissan Navara Minor Change คาดว่าจะจัดมาให้อย่างเต็มพิกัดเหมือน Nissan รุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ VDC ระบบช่วยลดอาการเยือนตัวบนทางขรุขระ ARC ระบบช่วยลดความเร็วอัตโนมัติในขณะถอนคันเร่งหรือเข้าโค้ง AEB ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการเข้าโค้ง ATC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC ระบบช่วยเตือนเมื่อออกจากเลน Lane Departure Warning ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning ระบบเตือนเมื่อมีวัตถุตัดผ่านขณะถอยรถ RCTA ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam Assist ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Intelligent Emergency Brake ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้า Forward Collision Alert ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน Intelligent Cruise Control กล้องมองภาพรอบทิศทาง AVM ระบบตรวจจับและส่งสัญญาณวัตถุรอบข้าง MOD ระบบถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง คู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับนิสสันนาวาร่าใหม่ หากมีข่าวเพิ่มเติมใดๆ ผมจะแจ้งให้ทราบโดยเร็วที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ